สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามาแล้วกรุณาช่วยกดติดตามเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ทุกครั้งนะครับ อาลีบาบาร่อนแถลงการหลังนายลีร่วมเฟรมบอยค้าหน้ากากอนามัย อาลีบาบาร่อนแถลงการหลังนายลีร่วมเฟรมบอยค้าขายหน้ากากอนามัยยันไม่มีความรู้เกี่ยวข้องถูกแอบอ้างชื่อทำธุรกิจเสียใจบริษัทถูกพาดพิงสืบเนื่องจากกรณีนายศรสุวีภู่รวีรัตน์วัชรีหรือว่าบอยถูกตำรวจเชิญตัวมาสอบปากคำหลังมีภาพและคลิปเผยแพร่กักตุนหน้ากากอนามัยหลายล้านชิ้น และขายในราคาแพงนอกจากนี้ยังมีการโพสต์ภาพกับนายลีซึ่งอ้างว่าเป็นคู่ค้าการขายกับบริษัทอาลีบาบาซึ่งตำรวจได้แจ้งข้อหาพรบคอมตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นความคืบหน้าล่าสุดวันที่สิบมีนาคมอาลีบาบากรุ๊ปได้ส่งจดหมายแถลงการชี้แจงถึงกรณีนายศรสุวีอ้างว่าได้ทำข้อตกลงทางธุรกิจกับนายลีซึ่งอ้างว่าตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องกับทางอาลีบาบากรุ๊ป โดยระบุว่าตามที่นายศรสุวีภู่รวีรัตน์วัชรีได้กล่าวอ้างว่าได้ทำข้อตกลงทางธุรกิจกับนายลีซึ่งอ้างว่าตนเองมีส่วนเกี่ยวข้องกับทางอาลีบาบากรุ๊ปนั้น อาลีบาบากรุ๊ปขอเรียนแจ้งว่าทางบริษัทไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนายลีและนายศรสุวีภู่รวีรัตน์วัชรีและไม่มีการทำข้อตกลงทางธุรกิจกับบุคคลเหล่านี้ตามที่กล่าวอ้างเรารู้สึกเสียใจที่มีการพาดพิงถึงบริษัทเช่นนี้และขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินตามกฎหมายต่อการแอบอ้างชื่ออาลีบาบากรุ๊ปโดยไม่ได้รับอนุญาตเกี่ยวข้องกับข่าวนี้เราลองมารับฟังกันดูนะครับ สอบเส้นทางการเงินเสี่ยบอยเรียกทีมติดตามธรรมนัสเจ้าของโรงงานให้ปากคำสอบเส้นทางการเงินเสี่ยบอยเรียกทีมติดตามธรรมนัสเจ้าของโรงงานให้ปากคำร้องผบตรเตรียมเรียกเจ้าของโรงงานที่ถูกแอบอ้างให้ปากคำประสานปปงสอบเส้นทางการเงิน วันที่สิบมีนาคมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรองผบตรเรียกคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนมาสอบถามความคืบหน้าผลการเข้าตรวจค้นหกจุดเป้าหมายในพื้นที่กรุงเทพและจังหวัดชลบุรีที่มีข้อมูลเกี่ยวข้องกับการโพสต์ข้อความของนายศรสุวีหรือว่าบอยอ้างว่าสามารถจัดหาหน้ากากอนามัยได้มากกว่าสองร้อยล้านชิ้นทำให้สังคมเกิดความตื่นตระหนกว่ามีการกักตุนสินค้าจำนวนมากเพื่อรอส่งขายต่างประเทศ ทั้งนี้การประชุมดังกล่าวเป็นการมอบหมายให้ฝ่ายสืบสวนสอบสวนติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมประเด็นสงสัยต่างๆโดยเฉพาะบุคคลที่มีการแอบอ้างถึงและภาพแต่ละภาพที่นำไปโพสต์ก็มีที่มาที่ไปอย่างไรเจ้าหน้าที่ได้ประสานไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.
เพื่อขอให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายศรสุวีว่าทำธุรกิจใดเข้าข่ายผิดปกติน่าสงสัยหรือไม่ ส่วนประเด็นที่จะให้ปปง.ตรวจสอบเช่นภาพที่มีการนำสมุดบัญชีธนาคารที่มีเงินในบัญชี สามถึงสี่ร้อย ล้านบาทและเช็คสั่งจ่ายแต่ละฉบับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรซึ่งคาดว่าจะทราบผลอย่างเร็วที่สุด สามถึงสี่ วัน สำหรับประเด็นที่นายศรสุวีถ่ายภาพคู่กับตำรวจหลายนายพบว่าเป็นภาพในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งที่นายศรสุวีไปขอถ่ายภาพด้วยโดยอ้างว่าเป็นที่ระลึกรายงานข่าวแจ้งว่าเจ้าหน้าที่จะเรียกนายพิตินันท์รักเอียดคณะทำงานร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาสอบปากคำประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเสี่ยบอยแต่ยังไม่จำเป็นต้องเรียกร้อยเอกธรรมนัสมาให้ปากคำเนื่องจากไม่มีภาพปรากฏในเฟซบุ๊กของเสี่ยบอยและยังไม่พบว่ามีการโพสต์ใดที่อ้างถึง ส่วนเจ้าของบริษัทเอกชนย่านหนองแขมจะเรียกมาสอบถามประเด็นเรื่องการทำธุรกิจที่ให้การว่าเคยส่งขายหน้ากากอนามัยให้กับทางการจีนในช่วงที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระยะแรกๆส่วนเจ้าของโรงงานย่านมีนบุรีจะซักถามในประเด็นที่มีการตรวจสอบพบหน้ากากอนามัย ห้าแสน ชิ้นในโรงงานว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร เตรียมส่งขายให้กับลูกค้าซึ่งเป็นร้านขายยา สามพัน ถึง สี่พัน ร้านค้าจริงหรือไม่ซึ่งทั้งบริษัทเอกชนและโรงงานดังกล่าวตำรวจจะประสานข้อมูลให้กรมการค้าภายในตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมด ควีนคัมแบ็กท้าชนธรรมนัสแหม่มโพธิ์ดำลั่นอย่าโยนขี้ถามทำไมไม่ไล่บี้คนผิดแฮชแท็กร้อยชีวิตก็ไม่พอให้ save ธรรมนัสฟันธงภาพทั้งหมดเป็นภาพตัดต่อการกักตุนหน้ากากแฉกลับเป็นขบวนการจ่อแจ้งจับสื่อ ที่ทำเนียบรัฐบาลร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐกล่าวก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกระแสสังคมเรียกร้องให้ลาออกหลังจากที่เพจดังแฉบุคคลใกล้ชิดอาจเกี่ยวกับการกักตุนหน้ากากอนามัยว่ากระแสสังคมอะไรเพราะตอนนี้ตำรวจขยายผลแล้วเดี๋ยวก็จะรู้ว่ามีใบสั่งออเดอร์จริงหรือไม่และของไปอยู่กับใครขอให้รอการตรวจสอบตรงนี้ดีกว่ารอพิสูจน์ความจริงในเร็วนี้ ขณะที่การนำเสนอข่าวของสื่อควรนำเสนอความจริงให้สังคมได้เห็นโดยเฉพาะในเวลาที่บ้านเมืองกำลังมีวิกฤตควรนำเสนอข่าวด้วยความระมัดระวังนำข้อมูลที่เป็นจริงมานำเสนอ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวต่อว่าเวลานี้เจ้าหน้าที่สาวไปถึงต้นตอแล้วแต่สื่อกลับมองประเด็นว่าตนจะลาออกหรืออยู่ต่อไปสื่อควรนำเสนอสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อบ้านเมืองและประชาชนมากกว่าควรกระชากหน้ากากในเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วใครอยู่เบื้องหลังกันแน่ การที่มีคนใดคนหนึ่งออกมาพูดน้ำไหลไฟดับคงไม่ธรรมดาอาจจะมีใครอยู่เบื้องหลังซึ่งตอนนี้ตนก็รู้มากแล้วผู้สื่อข่าวถามว่าจะดำเนินการอย่างไรกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าได้แจ้งความดำเนินคดีกับสื่อออนไลน์ทุกสื่อที่เกี่ยวข้องเพื่อพิสูจน์ความจริงต่อสังคมใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ก็จะถูกแฉความจริงเพราะเรื่องหน้ากากอนามัยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์และสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสตช.แถลงแล้วว่าไม่มีของจริงเมื่อถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกระบวนการจ้องดิสเครดิตหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าไม่ต้องพูดก็รู้อยู่ว่าอะไรคืออะไรส่วนที่มีคนในพรรคออกมากดดันนั้นภายในพรรคเดี๋ยวก็คุยกันได้ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะเป็นเรื่องภายในครอบครัวพรรคพลังประชารัฐ แต่ที่มีสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องให้ถอดตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลนั้นมันเป็นเรื่องของเขาไม่ขอก้าวล่วงขอให้สื่อนำเสนอสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและบ้านเมืองเพื่อประโยชน์ต่อประชาชนอย่าอยู่ในเกมการเมืองหรือโซเชียลต่างๆที่เป็นสื่ออวตารตอนนี้ตนรู้อะไรเยอะและภายในสัปดาห์นี้ทุกอย่างจะกระจ่างแน่นอนเมื่อถามถึงกระแสข่าวที่จะลาออกร้อยเอกธรรมนัสย้อนถามกลับว่ากระแสจากใครจากปากของผมหรือไม่ตอนนี้ผมต้องพิสูจน์ความจริงให้เห็นว่าอะไรคืออะไรในส่วนของผู้ติดตามคนดังกล่าวก็ได้ไล่ออกแล้วและมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงด้วย เมื่อถามว่าถอดใจกับเรื่องดังกล่าวหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าชีวิตผมผ่านอะไรมาเยอะเจออะไรมาเยอะและตอนนี้ก็ไม่ได้คุยอะไรกับใครในพรรคเท่านั้นต้องพิสูจน์ความจริงว่าใครอยู่เบื้องหลังไม่ใช่ว่าเจอต่อปุ๊บก็หลบไปเลยโดยไม่ได้คุยกับนายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเพราะเมื่อเราเข้ามาสู่วิถีการเมืองแล้วเราจะต้องรับได้ทุกสภาพเมื่อถามว่าที่ระบุว่าไม่พบหน้ากากอยู่จริงได้มีการตรวจสอบหรือไม่ว่ามีของอยู่จริงหรือไม่หรือมีการจำหน่ายออกไปแล้วร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่ามีการตัดต่อภาพสื่อก็รู้บอกได้เลยว่ามีการตัดต่อและรู้เยอะกว่านี้แต่พูดไม่ได้ ต้นตอเรื่องนี้มาจากเรื่องการเมืองส่วนจะเป็นการเมืองภายนอกหรือภายในเดี๋ยวก็รู้ส่วนภายในพรรคพลังประชารัฐครอบครัวพลังประชารัฐเราคุยกันเองได้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากล่าว โดยก่อนหน้านั้นทางด้านของเพจแหม่มโพธิ์ดำมีการปิดเพจไปแล้วและล่าสุดก็มีการเปิดเพจกลับมาอีกครั้งโดยระบุว่าตอนแรกกะว่าจะพักหนึ่งเดือนแต่ตอนนี้กลับถูกใส่ร้ายว่าเพจตนเองมีเบื้องหลังหาว่ารับเงินจากฝั่งตรงข้ามรัฐบาลทั้งที่ประเด็นกักตุนหน้ากากอนามัยทั้งประเทศก็ต่างไม่พอใจ พร้อมท้าให้ไปหาหลักฐานว่าตนเองไปรับเงินมาจริงหรือไม่ ถ้าไม่เลิกใส่ร้ายตนจะเปิดหน้าชนเต็มที่ คิดดีแล้วเหรอที่จะมาสู้กับคนที่ทิ้งชีวิตแล้วตนยืนยันว่าข้อมูลทั้งหมดก็ไม่ได้ปลอม เพราะมาจากการที่แก๊งกักตุนหน้ากากโพสต์เองทั้งนั้น โดยฝากไปถึงรัฐมนตรีว่าจะออกมาดิ้นทำไม แทนที่จะชี้แจง กลับมาเล่นงานคนแฉความจริง คนฉลาดเขาจะชี้แจง อธิบายให้ชัดเจน ไม่ใช่ใส่ร้ายคนเปิดโปง อย่าให้สอนมวยเช่นเรื่องพรรคภราดรภาคที่มีเอี่ยว ตนเปิดข้อมูลจริง จากนี้สื่อจะไปขุดคุยกันต่อเอง เพราะตนส่งหลักฐานให้หมดแล้วส่วนข้อมูลที่ถูกใส่ร้ายว่าเพจของตนโจมตีรัฐบาล ก็น่าแปลกที่ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรียังเคยชมเพจตนด้วยซ้ำที่ทำความดีช่วยเหลือสังคม แต่พอมาวันนี้ตีแผ่เรื่องโครงการแจกเงิน หรือเรื่องของการกักตุนหน้ากากอนามัย กลับกลายเป็นเพจต่อต้านรัฐบาล แบบนี้จะให้อวยได้เพียงอย่างเดียวหรือ และที่ตนช่วยเหลือโรงพยาบาลอยู่ในตอนนี้มันคือการชังชาติตรงไหน